เขมรซวยสองเด้งไหมล่ะ หลังฝันสลายเวียดนามเล่นแรง ถมทะเลปิดตายคลองฟูนันเตโช แต่ทว่ายังไม่จบ จีนส่งสัญญาณถอยแล้ว ขอถีบหัวส่งเททิ้งคลองเขมร ปล่อยให้ทำต่อเอง แต่ก็ส่อเน่าเจ๊ง เพราะไร้งบสร้างต่อ
โดยก็ได้แค่ว่าเขมรมีช็อกแล้วช็อกอีกกันเลย เพราะข่าวการสร้างถนนถมทะเลของเวียดนามที่จะตัดขาดการออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเตโซแบบถาวรนั้น ก็ยังคงทำชาวเขมรแห่สะเทือนและไม่เชื่อว่าเป็นจริงแม้เวียดนามเริ่มทำไปเรียบร้อยแล้วนั้น แต่ถ้าว่ายังไม่จบครับ เพราะล่าสุดรัฐบาลเขมรก็ยอมออกมาสารภาพความจริงต่อกับความคืบหน้าของโครงการคลองฟูนันเตโชแล้ว ที่ต้องช็อกหนักเพราะจีนเตรียมถอนตัวไม่ช่วยแล้ว แถมยังโชว์รูปสภาพของคลองในตอนนี้ที่กลายเป็นคลองเน่าไปเรียบร้อย โดยก็อ้างอิงจากการรายงานของเขมรนะครับที่ยังคงปิดข่าวไม่ยอมพูดถึงเวียดนามถมทะเล แต่เผยข่าวช็อกยิ่งกว่าว่าจะกู้เงินลุยขุดคลองฟูนันเตโช หลังโดนจีนแล้วลดสัดส่วนหุ้นเหลือ 49% จาก 100% เงินกู้เกือบ 227 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการเรือธงคลองฟูนินเตโชของกัมพูชา ถูกรวมอยู่ในร่างงบประมาณของประเทศประจำปี 2026 ที่เวลานี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสมัชชาแห่งชาติและวุฒิสภา ตามรายงานของ Cambodia News ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากจีนลดสัดส่วนหุ้นในโครงการนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง และมีข่าวว่าเวียดนามกำลังถมทะเลปิดกั้นทางเข้าออกคลองแห่งนี้ รายงานข่าวของ Cambodia News ระบุว่าเงินกู้ดังกล่าวจะป้อนสู่บริษัทต่างๆของกัมพูชาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการร่วมทุนมูลค่าเกือบ 1,200 ล้านดอลลาร์ ราวประมาณ 39,000 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นรายละเอียดทางการเงินล่าสุดที่ปรากฏออกมา ทั้งนี้มีข่าวว่าคลองนี้จะดำเนินการก่อสร้างภายใต้การลงทุนของกัมพูชา 51% และหุ้นส่วนจีน 49% ถือเป็นเปลี่ยนจุดยืนก่อนหน้านี้ของรัฐบาลที่เคยบอกว่าปักกิ่งจะออกเงินทุนสำหรับโครงการนี้แบบ 100% โครงการพัฒนาแห่งชาติกัมพูชาดังกล่าว ซึ่งมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าทนเลบาซาก Navigation Road and Logistics System จะเชื่อมแม่น้ำแม่โขงกับอ่าวไทย ช่วยกัมพูชาลดการพึ่งพิงการขนส่งทางเรือผ่านเวียดนาม คลองแห่งนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เกือบ 1 ปีก่อน แต่แทบไม่มีความคืบหน้าที่มองเห็นได้ใด ๆ และต้องเผชิญกับการตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับผลกระทบของสิ่งแวดล้อมและงบประมาณที่ไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายเงินชดเชยให้กับพวกชาวบ้านที่ต้องยกย้ายถิ่นที่อยู่ ตามรายงานของ Cambodia News เมื่อเดือนตุลาคมในรายงานของสภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาหรือ CDC ได้รวมโครงการคลองฟูนันเตโชเข้าไปในรายงานของโครงการการลงทุนต่างๆ นานา ที่ได้รับอนุมัติรวมรับประมาณ 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐราวประมาณ 45,000 ล้านบาทในเดือนดังกล่าว แม้มีการจัดสรรงบประมาณแก่โครงการคลองฟูนันเตโชแผนการกู้ยืมเพียง 268 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ทาง Cambodia News เน้นย้ำว่านักลงทุนจีนขับเคลื่อนกระแสทุนของโครงการนี้คิดเป็นสัดส่วนราว 49%ในขณะที่พันธมิตรภายในประเทศมีสัดส่วนตามมาติดๆที่ราวๆ 5.8% ฮวนสำเนียงของเลขาธิการสภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาปฏิเสธแสดงความคิดเห็นเมื่อถูกถามเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเงินทุนที่เหลือที่คาดหมายว่ากัมพูชาจะใช้สนับสนุนโครงการนี้ โดยโยนไปถามพานริมโฆษกกระทรวงโยธาธิการและคมนาคมแทน ในเวลาต่อมาพานลิมปฏิเสธให้รายละเอียดเช่นกันเกี่ยวกับเงินทุนเพิ่มเติมหรือเงินชดเชยให้กับประชาชนที่ต้องยกย้ายถิ่นที่อยู่ และโยนต่อไปถามกระทรวงเศรษฐกิจและการคลัง แต่คาดหมายว่าการเดินหน้าก่อสร้างจะเริ่มต้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือนธันวาคมนี้ ด้านเมียสุกเซนซันโฆษกกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังบอกว่ากระบวนการชดเชยได้เริ่มต้นแล้ว แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามเขาชี้แจงว่าเงินกู้ข้างต้นเป็นเงินทุนสำหรับเฟสแรกของโครงการนี้ คลองแห่งนี้ที่มีมูลค่าเกือบ 1,156 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2028 จะได้เห็นกัมพูชาเป็นฝ่ายออกเงินเองมากกว่าครึ่งของโครงการ หรือราวๆ590 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 19,000 ล้านบาท ตัวเลขดังกล่าวคิดเป็นสัดส่วนราว 5.8%ของร่างงบประมาณของประเทศประจำปี 2026 การลงทุนมหาศาลเช่นนี้เคยก่อความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของผลตอบแทนเพียงเล็กน้อย ทั้งนี้ด้วยที่พนมเปญ Autonomous Port PPAP และ Sihanoukville Autonomous Port PAS สองรัฐวิสาหกิจที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ยังคงปิดปากเงียบเช่นเดียวกับพวกผู้ถือหุ้น ในความเกี่ยวข้องกับโครงการคลองฟูนันเตโช กระตุ้นให้พวกนักลงทุนบางส่วนตั้งข้อสงสัยว่าโครงการนี้อาจเป็นโมเดลแบบสร้างดำเนินการถ่ายโอน รูปแบบสัญญาที่เอกชนเป็นผู้สร้างโครงการแล้วก็ดำเนินการบริหารจัดการและเก็บรายได้เป็นระยะเวลาหนึ่ง เมื่อครบจำนวนสัญญาจึงจะถ่ายโอนกรรมสิทธิ์ในโครงการกลับคืนสู่หน่วยงานภาครัฐ อย่างไรก็ตามนะครับ ล่าสุดด้านกระทรวงโยธาธิการและการขนส่งของกัมพูชาก็รีบออกมาแก้เกี้ยวว่าประกาศการเร่งขุดคลองฟูนันเตโช ยกระดับขนส่งทางน้ำ 4 จังหวัด โดยได้เผยว่าโครงการขุดคลองฟูนันเตโชจะเริ่มงานขุดหลอกเดือนหน้า โดยจะครอบคลุมเส้นทางจากพื้นที่แพรกตาแก้ว ผ่านจังหวัดกันดารจนถึงแพรกตาหิงในอำเภอเกาะธม โครงการนี้ถือเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของประเทศโฆษกมัทรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบแนวคลองช่วงปลายเดือนนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าการก่อสร้างดำเนินไปอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ พร้อมประเมินผลกระทบต่อชุมชนพื้นที่เกษตร และโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ตลอดแนวคลอง คลองฟูนันเตโชมีความยาว 180 กิโลเมตร เชื่อม 4 จังหวัดได้แก่กันดารตาแก้วกำปอดและแกบ รองรับเรือขนาดสูงสุด 3,000 เดดเวททัน คาดว่าจะช่วยสร้างเครือข่ายคมนาคมทางน้ำให้เป็นระบบมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการขนส่ง และยกระดับความสามารถทางการแข่งขันทางการค้า ปัจจุบันโครงการอยู่ในระหว่างการสำรวจและรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านตลอดสองฝั่งคลอง ซึ่งมีประชากรราวๆ 1.6 ล้านคน คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในปี 2028 โดยใช้งบประมาณราว 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 55,000 ล้านบาท
อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีนักวิเคราะห์ได้ออกมาเปิดเผยว่าคงฟูนานเตโช อาจกำลังกลายเป็นเกมลวง หลังเขมรถูกบีบสองด้านทั้งการที่จีนถอย เวียดนามผนึกเกาะปิดช่องทางทะเล พรากความฝันใหญ่ฮุนเซนให้พังทลาย โดยด้านเพจไทยทิบูลได้วิเคราะห์ว่าโครงการคลองฟูนันเตโช ที่กัมพูชาหวังใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยทางทะเล และเป็นหมุดหมายใหม่ในการหลุดพ้นจากการพึ่งพาน่านน้ำเวียดนาม กลายเป็นตัวอย่างของความผิดพลาดเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ครั้งใหญ่ หลังกลายเป็นว่าทั้งเวียดนามและจีนสองประเทศที่กัมพูชา คาดหวังพึ่งพิงในต่างมิติ กลับร่วมกันบีบเกมจนโครงการแทบไร้อนาคต ล่าสุดทำให้หลายฝ่ายหันกลับมามองว่ากัมพูชากำลังเป็นผู้เล่นที่เสียทั้งทุน มิตร และทางออกสู่ทะเล โดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าหมากทั้งกระดานถูกอ่านออกตั้งแต่วันแรกแล้ว เวียดนามเตือนแล้วหลายรอบแต่ฮุนเซนเมินจนถูกปิดปากคลองแบบไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ตามข้อมูลวิเคราะห์ของทรงฤทธิ์พลเงิน นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงอธิบายว่า เวียดนามเคยเตือนกัมพูชามาตลอดว่าโครงการคลองฟูนันเตโช จะส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำลุ่มแม่น้ำโขง ที่หล่อเลี้ยงสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนามกว่า 40,000 ตารางกิโลเมตร แต่กัมพูชากลับไม่ตอบสนองแม้แต่น้อย แล้วสุดท้ายเวียดนามเลือกลงมือแก้เกมด้วยวิธีที่ไม่ต้องเปิดศึกต่อหน้า คือถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไฮ ไฮฟูกวก ความยาวกว่า 47 กิโลเมตร ปิดปากทางออกคลองที่กัมพูชาหมายตาไว้แบบสิ้นเชิง เรียกได้ว่าเป็นการล็อกประตูทางยุทธศาสตร์ โดยไม่ต้องแตะกัมพูชาโดยตรง เบื้องหลังจีนถอนตัวจากผู้ลงทุน 90% เหลือ 49% สัญญาณว่ากัมพูชาต้องเดินเอง ซึ่งเป็นไปแทบไม่ได้ โครงการคลองฟูนันเตโชถือเป็นงานที่กัมพูชาพึ่งพาจีนเกือบทั้งหมด แต่เมื่อเวียดนามยอมเปิดโต๊ะคุยเชิงลึกกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และบรรลุข้อตกลงรถไฟความเร็วสูงหลายเส้นทาง เวียดนามจึงกลายเป็นหุ้นใหญ่ทางยุทธศาสตร์ที่จีนไม่อยากเผชิญหน้า ผลคือจีนลดสัดส่วนการลงทุนจาก 90% เหลือ 49%เหลือเพียงสิทธิร่วมทุนเชิงสัญลักษณ์ ขณะที่กัมพูชาต้องถือหุ้น 51%แทน ปัญหาคือกัมพูชาไม่มีศักยภาพทางการเงินหรือเทคนิคเพียงพอ ที่จะขับเคลื่อนโครงการระดับนี้ด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าโครงการแทบหยุดนิ่งทันทีที่จีนลดบทบาทลง ฮุนเซนถูกทิ้งทีละขา จากเคยพึ่งเวียดนาม มาหันพึ่งจีน แล้วสุดท้ายมองไปหาโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ทรงฤทธิ์อธิบายว่าฮุนเซน ถือเป็นผู้นำที่เติบโตมาจากแรงสนับสนุนของเวียดนาม ตั้งแต่ยุคเขมรแดง แต่เมื่อขึ้นสู่อำนาจเต็มที่เขากลับเลือกหันไปคบจีนมากกว่า เพื่อผลักดันโครงการใหญ่อย่างท่าเรือเรียม สนามบินเทโช คลองโฟนันเตโช แต่การที่ฮุนเซนดูเหมือนเปิดพื้นที่ให้ธุรกิจสีเทาและกลุ่มสแกมเมอร์ที่มีจีนเกี่ยวข้องทำให้ปักกิ่งไม่พอใจ ก่อนจะตัดสินใจปล่อยมือ และล่าสุดฮุนเซนพยายามใกล้ชิดสหรัฐ โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ความสัมพันธ์กับจีนยิ่งแย่ลงไปอีก ผลลัพธ์คือกัมพูชาถูกทั้งเวียดนาม และจีนปิดไฟใส่พร้อมกัน การเมืองในปะทุยังต้องเผชิญกับสมรังสีต่อกลับประเทศ อาจปูทางสหรัฐแทรกแซงการเลือกตั้ง ในอีกมิติหนึ่ง กัมพูชากำลังเจอศึกการเมืองภายในเมื่อสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยต่างประเทศ ประกาศเตรียมกลับกัมพูชาภายในปีนี้ ที่รู้กันในเชิงลึกว่าจะอยู่ใต้การคุ้มครองของสหรัฐ สองฤทธิ์เชื่อว่าหากสหรัฐสนับสนุนเต็มรูปแบบ มีโอกาสสูงที่กัมพูชาจะเกิดการเลือกตั้งใหม่ และสมรังสีอาจชนะการเลือกตั้ง ซึ่งจะเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคครั้งใหญ่ทันที เวลานี้อยู่ในการจับตาอนาคตของฟูนันเตโช ที่มีแนวโน้มล่มสูงมาก และอาจถูกจดจำเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าประโยชน์
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama